ทางยูฟ่าเนี่ยก็จัดทีมยอดเยี่ยม ออกมาแล้วนะครับ เป็นการคัดเลือกจากทีมงานนะครับ
ครับ
คือไม่ได้แบบ มานั่งจัดกันสุ่มสี่สุ่มห้า นะครับ เพราะว่ามีทีมงานคัดเลือกซึ่งเป็นการสังเกตการณ์จากฝ่ายเทคนิคของยูฟ่า
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็มีอดีตนักเตะมีโค้ชดังมา
ครับ
ร่วมคัดสรรด้วยนะครับ เช่น ราฟาเบนิเตสแฟรงค์เดอบัว
อืม
ไฟโบคาเบโลนะครับอาฟาร์มแกรนท์นะครับเดวิดมอยแล้วก็โอเล่กุนนาโซชา
ครับ
นะครับมาคัดเลือกนะครับทีมยอดเยี่ยมสุดท้ายแล้วหน้าตาทีมยอดเยี่ยมเป็นแบบนี้ครับ 4-3-3 โอ้โห นี่คือสุดยอดเลยระดับพัฒการนะครับ
สุดยอด
มี ดูผู้รักษาประตูก่อนแล้วกันนะครับไมค์เมนยอง
ครับผม
ของฝรั่งเศสนะครับแผงหลังนี่ขัดใจเล็กน้อยนะ
<laughs> ใครขัดใจเออ
คายวอลเกอร์ มาริโอคันจี้
เออ
นะครับของสวิตเซอร์แลนด์วิลเลียมซาริบาของฝรั่งเศส
ครับ
นะครับแล้วก็แบ็กซ้ายบูกูเรย่าก็มา
อือหือ
1 แอสซิสต์รู้เรื่อง
ต้องให้เขาแหละ
แอสซิสต์เดียวรู้เรื่องเลยแอสซิสต์ทีเดียวทีมเป็นแชมป์
ฤดูกาลนี้ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะครับแดนกลางคนนี้เหมาะสมแน่นอนโรดี้นะฟาเบียนลุยส์โอ้โหดาวิดโอโมนี่สมบูรณ์แบบนะ
อืม ครับ ยอมเลย
ยกแผง นะครับแนวรุกครับลามินยาเมา
อ่า
นิโกวิลเลียมส์จามาลมูเซล่า
ก็ต้องยอมนะ
ก็ยอม
โอ้โหยามาลนี่สุดยอดนะจังหวะปั่นของโค้งซึ่งแน่นอนนะครับ
ใครเข้าไปดูนันนี้สเปน
ผมไม่ได้เข้าอ่ะ
พี่โบเข้า
น่าจะพี่โบเข้า
โอ้แล้วก็ไปดูลูกปั่น
เห็นตอนปั่นของโค้งอ่ะ
อ่ะปั๊บเข้านัดไหนบ้างนะ
ผมเข้าอ่ะรอบแบ่งกลุ่มอ่ะ5เกมก็จะมีพวกเบลเยียมเขาไปดูฝรั่งเศสพวกโรมาเนียที่มันเข้าเป็นแชมป์กลุ่มผมก็ไปดูมา
มีสเปนไหมได้ดูสเปนไหม
สเปนไม่ได้ดูแต่ว่ารอบ16อ่ะดูโรนัลโดในสนาม
เบลเยียมเป็นไง
เบลเยียม ก็ผมนั่งอยู่อ่ะแล้วพวกสื่ออย่างเงี้ยที่เป็นชาวเบลเยียมบอกเขาก็ด่าลูกากูตลอด <laughs>
สื่อเบลเยียม สื่อเบลเยียมด่าดูกากูนะครับ
บอกว่าจับบอลอะไร คือจับบอลไม่ได้แล้วพอได้ยิงก็ยิงไม่เข้าไงคือไม่คมเหมือนกับหาจุดของตัวเองไม่เจออ่ะ มันเหมือนกับไม่มั่นใจ
คือมันก็มีคอมเมนต์จากแฟนบอลชาวไทย
ครับ
นะเขาพูดเลยประมาณว่า เบลเยียมเนี่ยไม่มีกองหน้าที่ดีกว่าลูกากูแล้วเหรอใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมใช่
แล้วนักข่าวเบลเยียมเขาบอกไหมว่าใครน่าจะมาแทนลูกากูหรือเอาคนอื่นมาเล่นแทน
เขาไม่ได้บอกคือผมก็ฟังเขาพูดเขาก็ด่าสบถลูกากูเป็นหลักอะแล้วเขาก็บอกว่าพออย่างเงี้ยเดอะบอยมันก็ปั้นยากอะเพราะอยู่ซิตี้เดอะบอยเขามีตัวปั้นฮาลันอย่างเงี้ยเขาปั้นได้แต่ว่าพอลูกากูเขาจ่ายไปเขาก็ยิงไม่ได้ใช่ไหมหลายๆที่เก็บบอลไม่ได้ก็ต้องเป็นกูลงมาอยู่กลางสนามข้างบนก็ไม่มีตัวในการจะส่งไปจ่าย
ครับ
ส่งมายิงอีกก็เป็นปัญหามาสำหรับเบลเยียม
แต่ถ้าเสียดายนะถ้าได้ดูสเปนเนี่ยอยาก
เออ
จะรู้การเคลื่อนไหวของแผงกองกลางโดยเฉพาะโรดี้เนี่ย
พี่โบเข้าพี่โบเข้า
นะครับโอ้โหนะมีลุ้นบัลลงดอร์ด้วย
โหดจริงนะครับผมอะ
ครับ
ทีมยอดเยี่ยมผ่านไปแล้วนะครับมีประตูยอดเยี่ยมกันหน่อยแล้วกันก็เป็นลามินยามาลแล้วครับจังหวะปั่นโค้งๆนะฮะเนี่ยใครจะไปรู้ว่ายิงเข้าอ่ะพี่ต้อมถามจริงๆเหอะคิดว่ายิงเข้าไหมตอนที่พี่สมมติเห็นอย่างเงี้ยคิดว่าจะเข้าไหม
ครับ ก็คือมันองค์ประกอบลูกนี้ของลามินยามาลเนี่ยมาทุกสมบูรณ์แบบนะ
จริง
ทั้งทิศทางน้ำหนัก
อืม
คือการที่จะปั่นอะไรได้แบบนี้คือมันต้อง เป๊ะ
ไปจริงนะ
เป๊ะมากๆนะครับแล้วก็โอ้โหยามาลนี่คือแจ้งเกิดเลย
ใช่ ครับ
17 ปีอ่ะ16ก่อนจะ 17ก็16
ครับ ครับ
นะพอเพิ่งครบวันเกิด17มาแล้วลูกยิงลูกนี้เป็นประตูยอดเยี่ยมนะครับไปหาคลิปดูกัน
อืม
ได้นะครับไฮไลท์นัดที่เจอเยอรมันใช่ไหมนัดไหนนะ
อืม เจอฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
อันนี้ผมดูอยู่ที่ร้านของชำแถวสถานีรถไฟ คนในนั้นน่ะขนลุกเลยตกใจหมดเลยแบบโอ้ยืนเฮหมดเลยแบบงงว่าทำได้ไง
Amazing
<laughs> Amazing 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 แต่ไม่รู้พูดภาษานะภาษาเยอรมันแต่ตกใจเลยขนลุกซู่ลูกนี้นะครับหลังเมยองเหมือนกับยืนห่างไหมห่างเส้นหน่อยไหม
Amazing Amazing <laughs> ผมว่าก็ไม่ห่างนะมุมนั้น
ไม่ห่างใช่ปะ
ถ้ามุมผมว่ามุมนี้มันก็ไม่ห่างมาก
อ่าอ่า
มันก็น่าแต่ว่าเอาจริงๆองศาหรือว่าองค์ยิงดี
ยิงดีนะ ครับก็
นะครับ
อันดับ2จูดเบลลิงแฮมนะครับจังหวะตีลังกาฟาดอย่างงามเลยเจอสโลวาเกียก็ประตูที่ต่อหายใจทางอังกฤษเองก็ชนะเข้ารอบกันมาได้นะครับผมส่วนอันดับ3เป็นสดันชากิรีนะครับลูกยิงที่เสียบสามเหลี่ยมในการเจอสกอตแลนด์รอบแบ่งกลุ่มนะครับผมเนี่ยก็เป็นประตูไล่เรียงกันไปนะครับที่มีการให้มา10อันดับ
ตีลังกา
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐSport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ